ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน การ เขียนโปรแกรมนะครับ ตอนนี้เป็นตอน ที่ผมจะสอนเกี่ยวกับ อะไรล่ะ โปรแกรมฟลัดข้อความนะครับ อ่าก็มาเริ่มกันเลย New Project ครับ ตั้งชื่อโปรเจกต์ โอเค ก็ ตกแต่งครับ ขอปรับอะไรแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยว โอเค เอา button มาสองตัวครับ ต่อไป text box ครับ text box เอาต่อไปเน้นๆกันนะ เริ่ม โอเค มาเริ่มเขียนโค้ดเลยนะครับดับเบิลคลิกที่ตรงนี้นะครับ แล้ว พิมพ์ว่า ct R text box text box หนึ่ง text ข้างล่างก็ ทำให้มัน กด enter เองนะครับ ทำตามเลยนะครับ โอเค ต่อไป ดับเบิลคลิกที่ button button ที่ชื่อว่าเริ่มนะครับ แล้ว ใส่ start คลิกที่ตรง button ที่ชื่อว่าหยุด แล้วก็ โอเค ทดสอบโปรแกรมนะครับ ใส่ว่าอะไร ไอ ดี อ๋อพิมพ์ผิด กดเพิ่มนะครับแล้วก็คลิกที่ นั่นแหละ เห็นไหมใช้ได้นะครับ นี่ โอเค ก็ สักครู่นะ ลืม ผิด อ่าเดี๋ยวขอเซฟไว้ก่อน เพราะผมจะให้ Projects ไว้ด้วยนะครับ โอเค ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ